โมนาโกโก้ในบ้านจริงหรือเปล่าครับ ในวันนี้ก็ต้องมาฟังกันแหละครับในวันนี้ และวันนี้ผมหยิบยกมาหนึ่งคู่ก็จะเป็นทางฝั่งของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกให้กดเข้าไปที่หน้าช่องก่อนเลย จะอยู่ด้านใต้โปรไฟล์ แล้ววันนี้นะครับก็จะเป็นช่วงเวลาตีสองเป็นฝั่งของทางโมนาโกนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของนีสนะครับมีเรทแบกอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ช่วงตัวเป็นเรทที่บังคับชนะหนึ่ง หนึ่งลูกเป็นอย่างน้อยนะครับทางฝั่งของโมนาโกนะครับห้านัดหลังสุดเขาชนะไปได้สามแล้วก็เสมอไปสองนะครับและทางฝั่งของนีสนะครับห้านัดหลังสุดของเขานะครับเขาสามารถชนะไปได้สองแล้วก็เสมอไปถึงสามเลยนะครับสภาพความพร้อมของทีมนะครับทางฝั่งของโมนาโกไม่มีรายงานตัวเจ็บและไม่มีนักเตะที่ติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับมีแต่นักเตะที่บาดเจ็บรายหน้าหน้าเดิมๆนะครับทางฝั่งของนีสเช่นเดียวกันครับไม่มีรายงานตัวเจ็บและไม่มีนักเตะที่ติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับมีแต่นักเตะที่บาดเจ็บอยู่แล้วนะครับและวันนี้ทัศนะนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นสองเป็นสองอ่าเป็นการเจอกันของสองทีมที่มีผลงานดีด้วยกันทั้งคู่ครับก็ถือว่าเป็นเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะมันอย่างแน่นอนครับและวันนี้มีเรทแบกเอ่อทางฝั่งของทางโมนาโกให้ชนะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ช่วงตัวด้วยผมมองว่าน่าจะเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะสูสีและไปเบียดกันเอาช่วงท้ายเกมนะครับและวันนี้หนึ่งทีมที่น่าเชียร์นะครับผมให้มองไปที่โมนาโกโก้ในบ้านหรือเปล่าครับต้องมารอชมนะครับสำหรับคืนนี้ให้ไปสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกให้กดเข้าไปที่หน้าช่องของผมนะครับจะอยู่ด้านใต้โปรไฟล์แล้ววันนี้ผม Benzbaball ฝากไว้เท่านี้ขอบคุณครับ